แฮชแท็ก save เฟอร์บี้ไม่ขายฝัน ถามกลับผิดตรงไหนถ้าเต้ยจะมีแฟนไฮโซค่ะ กระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีรักร้างของคู่รักพระนางตัวท็อปช่องสาม อเล็กธีรเดชและเต้ยจรินพร ยังคงร้อนฉ่าในโลกโซเชียลค่ะ ภายหลังจากที่หนุ่มอเล็กได้ออกมายอมรับไปแล้วว่า เลิกกันจริง เลิกกันมาได้ประมาณ สาม เดือนแล้ว หลังจากคบกันมา สาม ปี ทุกวันนี้ก็ยังคงคุยและปรึกษากันในทุกๆเรื่อง และอเล็กเองยังได้บอกอีกว่าเสียดายเวลาและเสียใจ แต่ที่ผ่านมาก็ทำดีที่สุดแล้วทั้งคู่ ส่วนที่คนจับตาว่าเต้ยจะไปคบกับไฮโซนั้น ตนเองเชื่อว่าเต้ยไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าอเล็กจะแอนอกแมนๆปกป้องอดีตแฟนสาวว่าไม่ใช่คนที่จะเอาปัจจัยภายนอกมาวัดคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตนั้น แต่ดูเหมือนว่าชาวเน็ตเขาจะไม่ยอมหยุดละค่ะ เรียกได้ว่าแซะและโจมตีสาวเต้ยด้วยข้อหาเดียวกันกับเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มที่โดนกันเป็นประจำ บางก็บอกว่าสงสัยคงจะอยากมีแฟนไฮโซ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงเปิดตัวไฮโซตามรอยเพื่อนๆ อย่างไรก็ตาม แฟนๆอีกฝั่งหนึ่งก็ขอออกโรงปกป้องสาวเต้ยล่ะค่ะ โดยมีการติดแฮชแท็กว่า save เฟอร์บี้ไม่ขายฝัน พร้อมถามกลับว่าผิดตรงไหนถ้าเต้ยหรือสาวๆในกลุ่มจะมีแฟนเป็นไฮโซในเมื่อเขาอยู่ในสังคมและแวดวงเดียวกันก็ได้เจอกันบ่อยๆ จะรู้สึกพิเศษต่อกันก็คงไม่แปลก และคนเราย่อมต้องมีการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วนั่นเองค่ะ